อีกครั้งและอีกครั้งกับ PUBG และที่ที่เราโดดออกมาตรงนี้คือ Paradise Resort เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ เราจะตามเพื่อนสีส้มไปนะครับเบอร์ 2 ตอนนี้ผมได้ขึ้นมาบนหลังคาแล้วดูเหมือนว่าจะลื่นตกลงไปด้านล่างนะครับ ตอนนี้อย่าตกลงเด็ดขาด โอ้โห เปิดมาก็เอาเลย <laughs> คือมึงไม่ได้ให้กูหายใจก่อนเลย โดดลงมาเนี่ย ยังไม่ทันพักเลยจากไออาการแบบว่าเขาเรียกว่าไง กลัวความสูงอะที่โดดลงมา กูตายเลยไอเวน โอเค เพื่อนชุบแล้วเรียบร้อยครับ จริงไม่ได้ตายหรอกแค่เขาเรียกว่าแค่สลบไปเฮ้ยกระเป๋า3ว่ะ เขายิงกันกูเดินเก็บกระเป๋าเอาดิอะกระสุนไม่มีด้วยตอนเนี้ยเฮ้ยเอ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 ้ย ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเข้าใจไหมขอเวลาสักครู่แล้วกัน ขอเวลาสักครู่นะ ใจเย็นๆนะคุณผมกำลังทำการพันผ้าอยู่อันนี้คือวิธีการปฐมพยาบาลคุณอย่าทำคนเจ็บคุณรู้ไหมคุณอย่าซ้ำคนนะเข้าใจไหม เฮ้ยเพื่อนเบอร์2เฮ้ยเบอร์2เหมือนจะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่คือขอเกาะก็แล้วกันปาบเขาให้แล้วก็ไอ้นี่เก็บมากูเก็บหมดเก็บหมดงานนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บแป๊บเดี๋ยวแป๊บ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 เดี๋ยว มันอยู่นั่น โอ้ยโอ้ยหลังมาไงวะ เวนเฮ้ย แม่งเอ้ย อยู่หลังก็มาท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมึงอยู่ข้างบนนี่เหรอ ไอเวน โอ้โห อันนี้เรียกได้ว่า uncut นะท่านผู้ชม นั่นไงเรียบร้อย uncut เพราะว่าเดี๋ยวมันตัดเอง ต่อรอบ2ท่านผู้ชมมาที่นี่น่าจะคนน้อยนะครับ น้อยกับผีดิไม่น้อยหรอกแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก เฮ้ยเหมือนจะมีคนลงมาที่เดียวกับผม เวนแล้วเวนแล้วเวนแล้วเวกเตอร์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  ชึบชับชับชึบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันต้องอย่างนี้สิวะ แป๊บหนึ่งนะ ฟับเขาให้พาไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะโดนใครนะครับเข้าบ้านนี้ก่อน โอเคเพื่อนเราอยู่ด้วยกัน รวมกันตายหมู่ แยกกันอยู่กูก็ตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นรวมกันดีกว่า เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห <laughs> แม่งยิงกันอย่างนี้เลย มึงกะถล่มกูเลยเหรอโอ้โหตายห่าแล้วครับ ไอ้บ้าให้ฟาร์มดีๆเธอขอร้องอย่ามายุ่งกับผมได้ไหมอะ แต่ตอนนี้ทีมเราจะไปไหนได้บ้าง เข้าตรงนี้ซิโอ้ไม่มีหาอะไรโล่งโจ้งเลยครับโล่งโจ้งเลยแล้วกูเดินมาตรงนี้ตรงนี้ยิ่งโล่งเลยเนี่ยเดินมาอย่างเงี้ย เดินมาแบบโล่งโจ้งเดี๋ยวก็ได้ตายแบบโจ้งโจ้งหรอกไอเวน เอาล่ะตอนนี้เราจะเคลื่อนที่เป็นหมู่คณะนะครับค่อยๆเดินไปกันทีละบ้านทีละหลังนะครับแล้วนี่ศพใครนี่ มีคา98อยู่ด้วยเฮ้ยก็จัดมาดิ จัดมาดิ เฮ้ยจะดีไหมวะคา98ชิบหายกูทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะมันจะเล่นดีไหมวะโอ้โหแค่ปืนคาแค่นี้ยังไม่รู้จะเล่นดีไหมเลยเนี่ย คือมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยครับตอนเนี้ย ที่แน่ตัวนี้มีกระสุนเวกเตอร์นะฮะเก็บมาก่อนนะครับ แต่ไม่มี scope เลยฮะ น่าจะเล่นยากนะครับถ้าเป็นอย่างนี้โอ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมันซัดกันแล้วท่านผู้ชมแล้วกูใช้ระเบิดไฟไปแล้ว molotov เวนเอ้ยนี่อะไรอะอูซี่ เอาเฮ้ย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  ปิดก่อนดิปิดก่อนดิ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เพื่อเอาเพื่อนมานี่ก่อนเอาเพื่อนมานี่ก่อน เพื่อนมานี่ก่อน ปึ๊บชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน ใจเย็น มันวิ่งมารอบบ้านเราเลยนะฮะ แต่ตราบใดที่เราอยู่ในนี้เราจะไม่ตายเข้าใจไหม เราจะไม่ตาย เฮ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัด เจ็บจัดอะเจ็บจัดอะชิบหายกูไม่น่าทิ้งไอ้นี่ไปเลยอะ กูไม่น่าทิ้งไอ้นั่นไปเลยอ๋อระเบิดโอ้กูไม่น่าวิ่งตัดระเบิดเอ้า อ้าวจบแล้วเหรอ จบแล้ว แค่นี้ ท่านผู้ชมรู้สึกไหมว่าช่วงใน PUBG มันเล่นยากขึ้นว่ะผมรู้สึกว่ามันเล่นยากขึ้นมากเลยนะครับ หรือเป็นว่าผมฝีมือตกเองหรือไงวะ น่าแปลกอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตกลงแล้วมันเล่นยากขึ้นหรือเป็นเพราะผมฝีมือตกเองนะครับ ใครมันมาบีบแต่ทำไมวะกูเก็บของอยู่เพื่อนใจเย็นๆดิ เองก็ใจเย็นๆหน่อย มาเก็บด้วยกันก็ได้นะถ้าอยากได้อ่ะตรงนี้ก็ของดีอยู่แล้วเองจะขับรถไปไหนอ่ะ น่าจะขับหนีไปเลยนะครับน่าจะไปฟาร์มที่อื่นครับเขาคงคิดว่าที่นี่น่าจะแบบว่าของน้อยอะไรเงี้ยหรือเปล่าที่นี่มันกระจอกอะไรเงี้ยเปล่า เฮ้ยเองอย่าดูถูกนะเว้ยที่นี่มันก็มีของอยู่นะปั๊มน้ำมันน่ะโดยเฉพาะระเบิดเนี่ยเต็มเลย <laughs> ถ้าเรายิงปั๊มตรงนี้นะครับหัวจ่ายแม้แต่อันเดียวนะฮะแม่งจะระเบิดหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าบึมบัมบะดัมบึมนะครับ นี่ นี่ นี่นี่นี่ <laughs> อย่างนี้แหละสะใจระเบิดมันเข้าไป นี่มัน ฟินจริงๆเดี๋ยวเรากางจักรยานมาหน่อยดิผมมีจักรยานอยู่ครับเดี๋ยวจะเอาจักรยานปั่นไปตรงรถสีฟ้าคันนั้นนะครับเป็นรถขนส่งนะครับน่าจะเป็นรถโดยสาร เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปที่นั่นนะครับเพื่อเป็นการต่อรถนะฮะ จากจักรยานนะครับไปเป็นรถคันนี้แทนแล้วก็จะไปหาเพื่อนนะฮะตามสเต็ป ฟาบเข้าให้ ไปต่ออุ้ยอะไรอะไรอะไรโดนตีนเมื่อกี้นี้จักรยานมันหนีบตีนดีนะเลือดไม่ลดไอเวนเฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนเรามันไปอยู่อะไรตรงนู้นแล้วทำไมมันล้มวะเฮ้ยเดี๋ยวเนาะทำไมเพื่อนเราล้มอ่ะท่านผู้ชม ไม่เข้าใจเลยอ่ะโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นขับรถไปก่อน เฮ้ยแต่รถคันนี้เงียบดีจังเลยนะฮะเป็นรถไฟฟ้านะครับแม่รู้สึกว่ามันขับนิ่มจริงๆ เอ้ยเหมือนจะมีรถอยู่ข้างทางนะครับไม่รู้ว่าเป็นรถเพื่อนเราหรือเปล่านะครับ อันนี้อะไรเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรเหรอทำไมมันสวยจังวะ เดี๋ยวแป๊บนะขอแวะหน่อยนะครับทางเข้าอยู่ตรงไหนไม่รู้ขออนุญาตลัดสนามหญ้านะฮะ หวังว่าจะไม่โกรธกันนะ ผมจะไปหาเพื่อนน่ะ โอเคตรงนี้ก็มีรถอยู่1คันนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะ โอ้ตรงนี้มันสวยมากเลยท่านผู้ชม แมปนี้นี่มันทำมาดีเว้ยแมปลอนโดนะฮะสวยมากเลยรถติดแล้วโอเคลงได้แล้วนะครับมีคูณ4อยู่นะฮะ โอ้ท่านผู้ชมดูดิมันสวยไหมอันนี้ผมไม่ได้ปรับภาพสุดนะครับโอ้ยนี่มีเรือด้วยเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหถ้าจะขับเรือไปไม่น่า work นะครับ มันน่าจะเอาไว้ขับเล่นๆเฉยๆนะครับไม่มีอะไร ไอ้นั่นเขาก็ฟาร์มกันนะครับเราก็ถึงเวลาตาเราบ้างแล้วกันนะเพื่อน ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเก็บนะครับของใครไม่รู้แต่ผมขออนุญาตนะครับอย่ามาแย่งนะครับโอเคขอบคุณมากคุณเป็นคนดีมากเพื่อน ไปเกาะ2โอเค อันนี้สรุปเกมอะไรเนี่ยเกมฟาร์มของใช่ไหมเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยทำไมเพื่อนมันขึ้นไปได้สงสัยมันลูดสลิงไปแล้วมันยิงกับใครอยู่วะนะ มันยิงกับใคร เท่าที่ผมจำได้นะครับผมเคยมาที่นี่นะฮะ เหมือนจะเป็นบอทนะครับ เหมือนจะเป็นบอทนะไม่ใช่คนนะฮะ มันคือกาดนะครับ เฮ้ยเอานี่มาดิ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวผ่านท้ายผ่านท้ายเอาแล้วกูยังจะเดินเก็บของอีกเพื่อนเขายิงกันจะตายห่ากูเดินเก็บของนี่ moonwalk โชว์ด้วยเป็นไงล่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมได้ยินเสียงตีนไหม ด้านบนอะ มันเดินกันยุบยิบเลยว่ะ แล้วเพื่อนเราก็ไปบวกกับมันแล้วครับ มันน่าจะเป็นบอทนะครับไม่น่าใช่คนนะฮะ เพราะว่ามันเขียนว่ากาดนะครับตอนตรงมุมขวาบนนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตดูมันเขียนว่ากาด หมายความว่ามันไม่ใช่คนนะฮะแต่ว่ามันคือบอท มันคือบอทที่เราจะต้องไปจัดการนะครับซึ่งบอกเลยว่าแม่งก็เก่งเอาเรื่องอยู่นะครับไอ้พวกนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆนะครับนั่นไงบอกแล้วมันเก่งครับโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหกูจะโดนมันยิงแล้วเนี่ย ไอ้กาดไอ้กาดไอ้กาดไอ้พวกกาดไอ้เวน เวนเฮ้ย ทำไมผมเลือดเหลือเท่านี้ ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจนี่เราต้องมาสู้กับบอทอย่างนั้นเลย โอเคแต่ก็ดีกว่าไปสู้กับคนถ้าเป็นคนเรากูตายไปแล้ว มันยังเดินกันยุบยิบยุบยิบอยู่นะครับไม่รู้เพื่อนเราหรือมันนะฮะ โอเคแต่เราต้องไปชุบเพื่อนนะครับมาละสวัสดีเพื่อน โอเคเรียบร้อย เฮ้ย มันยังคุยกันอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตกกระจายตกกระจายตกกระจาย ขออภัยขออภัย เฮ้ยคุ้มกันหน่อยดิไอคนข้างหลังอะชุบเพื่อนอยู่เพื่อน เฮ้ยแล้วเหมือนจะวงบีบด้วย มึงนี่มันยุ่งจริงๆว่ะไอ้บอท มานี่ดิเอาหายไปแล้วมันไวยังวะ ได้มึงไวอย่างนี้ใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวระเบิดผมเก็บไว้ก่อน ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้มันเป็นของที่เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้น มันใส่กันไม่ยั้งเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเราต้องมาสู้กับบอทกันตอนนี้แต่กูโซยของก่อนละงานนี้ไม่สนใจไม่แคร์ไม่อะไรทั้งนั้นน่ะผมบอกเลยว่าหน้าที่ของผมมีแค่อย่างเดียวครับคือโซยเข้าไปนะครับ
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้น่าจะได้เวลาไปจากที่นี่แล้วนะฮะเพราะว่าวงมันเริ่มบีบแล้วนะครับแต่ผมหาทางลงก่อนนะทางลงอยู่นี่โอเค ไปลงไปข้างล่างกันเถอะ แล้วก็ทำการเอาเรือมารับเพื่อนดีไหม เอาไปขึ้นฝั่งดีไหมหรือจะเอารถมารับดี มีอยู่2วิธีเอาวิธีไหนดีหนอ เอาวิธีนั้นเอาวิธีนู้นเอาวิธีเอ้ยจมน้ำชิบหายแล้วกูโดดลงมาทำเพื่ออะไรเนี่ยทางดีๆมีให้ขึ้นไม่ขึ้นชอบว่ายน้ำมาเราอ่ะโอ้ เอาล่ะแต่ที่แน่ๆนะครับวงแม่งไกลมากครับเอ้ยเดี๋ยวไอ้เพื่อนแม่งกลางไอ้นั่นเอ้ยจิบ้าแล้วเหลืออีก30วิแล้วกูลงทำไมเพื่อนแม่งจะไอ้นั่นไปแล้วกูโดดลงมาคนเดียวโดดลงมาคนเดียวจิบ้าแล้วไม่ทัน กูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่เพื่อนมึงไม่บอกกูเลยขึ้นดิขึ้นดิมึงขึ้นดิ มึงจะรอหาป้ามึงเลยเอ้ยจิบ้าแล้ว เอ้ย จิบ้าแล้วทันไหมเนี่ย ไม่ทันว่ะ <laughs> มันไปแล้วไม่รอกูเลยไอ้เวนแม่งแล้วแม่งก็ไม่บอกเลยกูก็อุตส่าห์โดดลงไปเฮ้ยจุ่มน้ำ โอ้ท่านผู้ชมเราต้องไปทางพื้นแล้วว่ะ โอ้ยภาคพื้นดินเว้ยเอาเว้ยภาคอากาศไปแล้วกูภาคพื้นดินก็ได้โอเคกูความสูงอยู่แล้วแต่เลือดตอนนี้เลือดจะหมดเลือดจะหมดแล้วกูจะขึ้นตรงนี้ได้ไหมถ้าเกิดขึ้นไม่ได้กูปั๊มยาไม่ได้ชิบหายแล้ว เอ้ยได้ว่ะ โอเคได้อยู่ ผมว่าผมน่าจะรอดอยู่ ต้องใจเย็นๆนะครับใจร่มๆเอาไว้ใจร่มๆเอาไว้เราต้องมีสิทธิ์รอดอย่างน้อยเพื่อนเบอร์หนึ่งมันก็อยู่กับเราครับผมคิดว่าเขาน่าจะเห็นเราว่าแม่งไอ้นี่แม่งขึ้นไม่ทันแน่ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ขอบใจมากเพื่อน ไม่หรอกจริงแม่งอาจจะขึ้นไม่ทันเหมือนกันก็ได้ <laughs> เอ้ยไอ้พวกนั้นแม่งก็ไปไม่รอเลย มาเดี๋ยวผมเอารถไปรับไอ้เบอร์หนึ่งก่อนนะครับเราจะไปด้วยกันนะเพื่อน เราจะไม่ทิ้งกันในเมื่อนายไม่ทิ้งเราเราก็ไม่ทิ้งนาย โอ้ยชนทำไมเนี่ย ไอ้เวนเอ้ย เหมือนจะมีรถแรงกว่าว่ะ อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 จริงเจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจังเจ็บจังเจ็บจริง โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนขึ้นมาครับเราจะไปกันละ มับเข้าให้โอเค เอามันไปคนละคันนี่ว่ะโอเคเพื่อนยังไงก็ได้อะขอแค่ให้ได้ไปอะ เพราะว่าตอนเนี้ย แต่ละคนคือแบบว่าแม่งเจ็บมาก เอ้ยแล้วกูไปคนละทางซะด้วยไงประเด็นน่ะ ชิบหายเปลี่ยนรถดีกว่าอุ้ยอุ้ยโอ้ มึงทำอะไรเนี่ยไอ้เวนไม่เพื่อนไปแล้วเพื่อนไม่รอแล้วเพื่อนจะวนกลับมาไหมดูทรงแม่งไม่น่าวนว่ะ แม่งไม่น่าวนมากูว่าแล้วแล้วกูทำอะไรวะเนี่ย ทำไมวันนี้มันโก๊ะจังวะ ไอเวนเอ้ยเพื่อนเพื่อนไม่กลับมาเลยโอ้แม่งไปยาวเลยทีนี้แม่งไปยาวเลย ปะโถสรุปคือ ไอ้ที่ว่า แม่งรอเราแม่งไม่จริงมันก็แค่ขึ้นไม่ทันโอ้ยแต่พวกนี้แม่งไปไกลแล้วดูวงอะ วงไกลมากท่านผู้ชมโอ้โหมึงยังไกลได้อีกมึงยังไกลได้อีก โอเค เดี๋ยวเราเริ่มตามใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ขอให้เพื่อนโชคดีนะเพื่อนเราไปก่อนละโอ้ย มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลงกันที่ stadium นะครับ map เดิมเลย แต่ว่าเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวทำไมไอ้เบอร์สี่มึงออกทำไมนี่ มันชักปลั๊กเอาให้มันกลับมาแล้วน่าจะเน็ตหลุดเฉยๆไม่ได้ออกโอเค ได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่นึกว่าออกซะแล้วแต่ที่แน่ๆครับที่นี่ ยังไม่มีใครมานะครับน่าจะมีแค่ทีมเรานะฮะ เราน่าจะสบายใจได้เปราะหนึ่งนะครับ โอเคงั้นก็ฟาร์มครับ
One eternity later.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้น่าจะฟาร์มครบเรียบร้อยนะครับน่าจะไม่มีอะไรข้องใจละ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยขอแบบว่าผ้าพันแผลสักหน่อยดีไหมเพราะตอนนี้ผมไม่มีผ้าพันแผลเลยนะฮะ ผ้าพันแผลนะผ้าพันแผลไม่มีเลยฮะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับตอนนี้รอเพื่อนพร้อมก่อนนะฮะ ไอ อีกคนหนึ่งไปไหนวะเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่3อีกคนหนึ่งหายไปไหนไม่รู้นะครับ อ๋อมาแล้วอ๋อมันก็อยู่ครบนี่หว่า <laughs> แล้วตอนแรกมองไม่ครบได้ไงสงสัยตาถั่วแล้วเนี่ย ในตอนนี้เราจะเดินทางเข้าวงกันนะครับซึ่งวงอยู่ไม่ไกลเหมือนตาที่แล้วนะครับตาที่แล้วแม่งเหมือนแกล้งกันนะ เหมือนแกล้งกันนะวงแม่งไปอย่างไกลแต่ตานี้ยังไม่ไกลนะครับแต่ก็ไม่แน่ไอ้ตาที่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเรามัวแต่ฟาร์มก็ได้ เฮ้ยเราเข้ามาตอนนี้เหมือนจะมีคนยิงกันแล้วด้านหน้าของเรา เหมือนจะอยู่บนเขานะครับ อยู่บนเขานะครับไม่ได้อยู่บนเรานะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ มันอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เราอ่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้มันยิงกันเองเหรอทีมเราหรือไงไอ้นี่บอทชัวร์เลยแต่ว่า <laughs> เอ้ยผมงงแล้วทำไมเพื่อนเราน็อกอ่ะผมนึกว่ามีศัตรูอยู่อีกข้างผมก็เลยตกใจเอ้ยเมื่อกี้นี้ ไอ้บ้าเอ้ยสรุปคือเพื่อนเราน่าจะยิงผิดนะครับยิงกันเองนะครับเพราะว่ามันอยู่บนรถไงตอนยิงบนรถมันน่าจะแบบว่ามีปัญหาอะไรนิดนึงนะครับแต่ว่าเฮ้ยข้างบนนี้เหมือนจะมี มอเตอร์ไซค์ มีมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ หมายความว่ายังไงหมายความว่าก็ต้องมีคนอยู่ไง ฉะนั้นต้องระวังตัว อย่างสูง ระวังแบบโคตรๆเลย แล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีคน อยู่ บ้างสักคนนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะมีไหมนะฮะอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้น เฮ้ยเจอผ้าพันแผลแล้วขออนุญาตเก็บหน่อย4อัน เฮ้ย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  เอาแล้วครับเอาแล้วครับ จากไหนวะ ปาระเบิดไปแล้ว เฮ้ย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  แตกหนึ่งแตกหนึ่งแต่ว่าน่าจะมีอีกเฮ้ยเจอแล้ว เวนเฮ้ย รอเผื่อมันมีเพื่อนมาชุบอีกคนนึง แต่ว่าเรายิงไปซะเต็มแม็กเลยครับเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผมบอกเลยว่างานนี้ ไม่มีได้ก็มีเสียงานเนี้ยไม่ได้ก็เสีย หมดยังหมดแล้วโอเค แหมว่าแล้วว่าต้องมีคนครับแต่ว่าไม่คิดว่าแม่งจะมาแอบอยู่อย่างนี้ไง เฮ้ยอะไรอะ เสียงอะไร น่าจะเป็นคลื่นไฟฟ้านะครับทำให้ไฟฟ้าดับนะครับไอ้ที่เราเจอใน part ที่แล้ว เอาละแต่ตอนนี้นะครับทีมของเรากำลังจะเข้าใกล้ บ้านสักที่หนึ่งหรือเปล่าหรือเขาจะขับไปเรื่อยๆอุ้ย แล้วมีคนยิงกันด้วยไงไอ้บ้านหลังนี้หรือเปล่าที่เราจะจอดโอเคเขาไม่จอดนะครับเขาอาจจะไปลงเมืองใหญ่นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเมืองไหนนะฮะ แต่ตอนนี้คือเรียกได้ว่า ถ้าเราจอดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันจะปลอดภัยไหมนะครับในบ้านอะไรเงี้ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าเพราะถ้าเราจอดไปแล้วเราเจอคนเขาอยู่ข้างในก่อนเหมือนเมื่อกี้เนี่ย เราอาจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งที่แล้ว แล้วมันเป็นขับรถมึนไปมึนมาไม่ใช่มึนไปมึนมาวนไปวนมาเล่นเอาผมมึนหัวแล้วเนี่ยมึนจนพูดผิดเลย <laughs> โอเคแต่ตอนนี้คือเราจะขับไปถึงไหนเนี่ยเพื่อน เราจะขับไปถึงไหน ตรงนี้เหรอ เอ้ยสถานที่นี้มันคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนกูเคยมาจอดตรงนี้ <laughs> ในคลิปที่แล้วหรือเปล่าวะ <laughs> ในคลิปที่แล้วไงมันเคยมาจอดตรงนี้ จะจอดเหรอ เดี๋ยวนะมึงเล่นตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนผมเห็นข้างบนนั้น ผมเห็นคนอยู่บนนั้น เพื่อน ไอ้เพื่อน เพื่อนทำไมมึงกระตุกกระตุกมันเน็ตมึงไม่ดีเหรอเพื่อน ที่แน่ผมเห็นคนอยู่บนยอดนั่น มีคนอยู่แล้วมันกำลังยิง เอาแล้วเอาแล้วมึงจะเล่นมันเลย เราจะโดนข้างหลังเล่นไหมเนี่ยเฮ้ย แป๊บหนึ่ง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 ตอนนี้ คือแบบว่าเฮ้ย เฮ้ยล้มหนึ่ง โอ๊ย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 กูก็ล้มกูก็ล้มกระสุนหมดพอดี แม็กหมดแม็กหมดโอ้เพื่อนไม่ ชิบหายแล้วเหลือ2 คน โอเค เฮ้ยเหลือชิบหายเหลือคนเดียวไอ้เบอร์3เวแล้วเวแล้วเวแล้วนี่เราจะได้จบคลิปกันแค่นี้อย่างนั้นเหรออย่ายิงกู ยิงมันอย่ายิงกู ไม่ อย่ายิงกูมึงยิงไอ้นู่นมันไปยิงไอ้นี่ไปเนี่ยไอ้เขียวเนี่ยอย่ายิงกูยิงเบอร์4ไปเลย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกูรอดกูรอด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงเล่นมาก่อน เพื่อน เพื่อนเล่นมาก่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเฮ้ยแม่งไม่เห็นแม่งตาถั่ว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  กูไปก่อนละไอเวน กูไปก่อนละไอเวน แม่งเสือกตาถั่วแม่งเสือกตาถั่วท่านผู้ชม เฮ้ยชิบหายแล้ว ไหน โอ้ไม่ทันวันเลือดเหลือน้อยจัดโอ้โหน่าจะใช้ระเบิดไฟเมื่อกี้ โอ้ตื่นเต้นแต่ว่ากูหายตอนแม่งตาถั่วแม่งแล้วแม่งเดินมาไม่เห็นจริงๆ ส <laughs> งสัยควันมันบังนะผู้ชม แม่แต่เสียดายว่า ไม่น่ามาจอดตรงนี้เลยเพื่อเดยน่าจะจอดในตรงที่ที่เราเคยชนะเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แม่แต่มันก็จะประวัติซ้ำรอยนะสิเอาไปว่าตานี้เอ้ยไม่ใช่สิเอาไปว่าคลิปนี้นะฮะ ชัยชนะของเรานั้น ไม่สำเร็จฮะ